สบายดีสวัสดีค่ะวันนี้เนาะเจนกะอยู่ที่ตลาดสวรรค์ไซยามมื้อเช้าเนาะก็เป็นตอนนี้ประมาณที่เจนมานะประมาณเจ็ดโมงเนาะคนกำลังแบบมาย่างตลาดหลาย คือเจนันตั้งแต่ไปอยู่ไทยมาเนาะก็ยังบ่ได้มาเคยมาแบบเคยมาเที่ยวปกตินะถ้าอยู่ลาวนะก็สิเข้ามาแบบปีหนึ่งสองเทื่ออีหยังประมาณนี้เข้ามาในสวรรค์นะเพราะว่าสวรรค์นี่สิเป็นแบบจังหวัดคันคันเป็นเมืองไทยก็อาจสิเป็นจังหวัดเพราะว่ามันเป็นเป็นเมืองที่ใหญ่ และมื้อนี้นะเจนสิพาไปเบิ่งว่าจากที่เมื่อก่อนสองปีก่อนน่ะอ่ากับเดี๋ยวนี้มันสิแตกต่างกันแบบใดมันยังสิคือเก่าบ่มันสิมีเครื่องขายหลายคือเก่าบ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่ามีหยังที่น่าสนใจเขาเจ้าขายหยังแน่ไปเบิ่ง อู้ปลา อู้ยปลากับปลาแท้ๆ
โอ้โหอันนั้นเขาทำ
อันนี้เป็นปลาน้ำโคจะปลาน้ำคลองเบิดได้แม่นแม่นละไว้แม่ ปลาน้ำคลองเบิด
โอ้
ตัวใหญ่แฮง จักโล
ห้าโล
หาโล
จะสิบสองโตสิบจะสิบโล
สองโต สองโต สิบโล พอดีเลย พุทโธธัมโมสังโฆโคตรว่าใหญ่ ปลากับปลาแถเนาะเป็นตาสะอ่อน
แม่น นี่ลึก
อุ้ยจักโลตัวนี้ตัวนี้หาโลครึ่ง
ห้าโลครึ่ง
ตัวเดียวนะ
หาโลครึ่ง
แม่นโลละแสนหุ่นบ่
มาเห็นเห็นตัวใหญ่แบบนี้บ่แม่นปลาปลา
ปูปลาอะไรเจนปะ
ปลาตัวใหญ่
ฮะ
จักเด
ปลาขาว
ปลาปลายังแม่อันนี้ค่ะ ปลาบึก
ฮะ
ปลาบึก
ปลาบึกเหรอ
ปลาบึก
โอ้ปลาบึกอยู่น้ำโขงอะนะ
แม่น
โอ
ปลาบึก้ เพิ่นว่าปลาบึก
ตัวใหญ่มาก
เจนเฮาก็ช้าก็สิเห็นนี่แหละพี่มอกเอ้ย
ปลากดใช่ไหม เออ เออ
ปลาบึกปลาน้ำคอง
ปลาน้ำโขง
อันนี้จะเป็นปลาเนื้ออ่อนอันนี้แซ่บ
เขาขายยังไงปลาบึกนั่นนะ
อันนี้ปลาบึกนี่โลเท่าใดแม่ โลเจ็ดสิบพัน เป็นเงินบาทประมาณสองร้อย ไก่ลาด เฮ็ดนี่ลาย อืม มะม่วงยังใหญ่แท้นี่ อ๋อโลหาพันเพิ่นว่า ใหญ่เอาแท้ว่า
ห้าพันเท่าไหร่นะ
หาพันกับสิบบาท
โลละสิบบาท
โอ
นี่ผล้ไม้นะคะ โอ้เห็ดอะไรเจนนะ ที่มันเป็นกรเป็นกอนะคือเห็ดอะไร
เฮ็ดหยังอันนี้ค่ะ
ฮะ
เขาก็จะใส่โลที่หาคือกัน
ฮะ
เฮ็ดกินแห่ก็เจ้าขัวก็เจ้าทอด
เฮ็ดตีนแฮดเขาเจ้าขัวเขาเจ้าทอดแม่เพิ่นบอกว่าเขาเจ้าพัด
เหรอ อ๋อ
อ๋อ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้เด้นี่
อัน อันนี้ก็น่ากินมากนี่นะ
อันนี้เฮ็ดปวก
แน่นอนจะแตก
มีหมดเลย
นี่หน่อยแตกๆ
อันเห็ดปวกกับเห็ดอะไรนะเห็ดผึ้ง
เฮ็ดเห็ดขม นี่เห็ดไข่
นี่อะไรอันนี้โลเท่าไหร่
อันนี้โลเท่าไหร่แม่
โลละแสน โลละแสนเลย
โลละแสน
เป็นเท่าไหร่
สามร้อยกว่า สามร้อย สี่สิบเนี่ยแหละ สองร้อยปลายบ่แม่ สองสองร้อยห้าสิบถ้าเป็นเงินบาท
ว้าหมองม่วง
มะม่วงซะปะกระดอกกระเดียแท้
มะม่วงอะไรอ่ะ
มะม่วงยังแม่นี่น่ะ
ม่วงมันแล้วม่วงเขียวเสวยแซ่บ
โอ้ยมะม่วง พิลึก <laughs> มากละโล ใหญ่เอาเท่าว่ะ โอ้
เป็นเงินไทยโลเท่าไหร่นะ
อันนั้นโลละสิบพันเป็นเงินไทยกับประมาณสามสิบบาท อ๋อเพื่อนบอกว่าสามโลสิบพันเออโลละสี่พันกับโลละ สิบห้าบาท
โลสิบห้าบาทอ๋อ
อันนี้เฮ็ด
เห็ดเห็ดเฟื่องป่ะ
เฮ็ดเฟือง เฮ็ดเฟือง
เฟือง
งามมะลิ
เห็ดขาวก็สวยนะ เห็ดขาว เนี่ยอันนี้นี่
เฮ็ดอันนี้เป็นเห็ดขาว
อันนี้เท้าคอน
กองเท่าไหร่
เห็ดขาวคอนกองเท่าไดแม่เนี่ย
เช้า
กองซาวพันกีบ ก็เป็นเงิน
ตัวให้พ่อมแกงแซ่บ มันอ่อนมันหอม
อ๋อเป็นเงินบาทกา ซาวพัน หาสิบบาทหกสิบบาทนี่แหละ
เออกระบอกแพง เห็ด มีแต่เห็ดกับเห็ดนะคะ เห็ดเยอะมาก เหมือนในตลาดเห็ดนะ เห็ดละโงก นี่คือเห็ดละโงก เห็ดอะไรคะนี่เห็ดหยังนี่เห็ดหยังนี่ เห็ดละโงก สามสิบห้าอันจะอันนี้สามสิบห้าบ่
แกงคันทองหน่วยบ่
สามสิบห้า
อ๋อสามสิบห้าพันบ่แม่ โอ้
แสนหนึ่งรุดหน่อยห้าพัน
สามสิบห้าพัน สามสิบห้าพันถ้าเป็นเงินไทยก็สิอยู่ประมาณร้อยหนึ่ง
บ่ฮอดร้อยหนึ่งมันสี่สิบบาท
บ่
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
บ่ฮอดแปดสิบ
ถาดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสิบบาทโอ้
เอาปะ
เบิดนี่นะเบิดนี่แสนหนึ่งมีแต่แต่ สองร้อยก็ได้เบิดนี่บ่ฮอดแสนสองร้อยนะเงินเจ้าน่ะ
เบิดนี่สองร้อย
เบิดนี้สองร้อย
เบิดนี่นะสองร้อยเออ
กิน
เอาไหมกิน
กินเข้าไปเนาะ หนาเฮ็ดพอแหงอุ้ยอันนาเฮ็ดยังแม่
เฮ็ดอันนี้เฮ็ดได้เฮ็ดทานนี่
เฮ็ดถ่านอุ้ยมางามแท้
เจนนี่
ได้น้องไข่มาแล้ว
น้องเข้ามาขอตังค์
เอามานะ
สองร้อยบ่แม่
เออเอาจะสองร้อยเบิดนี่แหละ
เจ้าบ่งามแท้เบิ่งไหม
อืมใหม่ๆมาแต่
จะซื้อมาแต่ไส
อ๋อ
บ้านคอยนี่แหละนี่ใกล้ๆนี่แหละมึงว่านี่จับบ่เคยไปเนาะ
บ้านน่ะ
บ่มีปลาอ้อยปลาแอวกินโลด
ไข่เห็ดเนาะไข่เห็ด
งามเด้
เอานะ โอ้ยจะเคยเมื่อสิบ่ลูกบ้านมึงว่าจะเคยเมื่อบ่ลูก
หน่อไม้กะไรฮะหน่อไม้
เจนนี่
ฮะเอาบ่ลูก
ฮะ
น้องเขามาขอตังค์
อ้าว น้องก็บอก
สักบาทหลัง นี่ก็
<laughs> น้องบอกไปจากขางพี่มอกเลยอุ้ยงามมาเลย
บุรีบ่ไหวเลย
บ่ไหวเลย
แม่นแหละ ผมเคยหมากอันนี้ ย่านนะน้องอย่าโกงที
อืม
เอาบ่ลูกสิเลี้ยงให้นี่
บ่ไหวเลย
สองร้อยนี่บ่ฮอดแสนเด้อรุดให้เด้อ
ซื้อเหมาเห็ดละโงกไปนะคะ ทั้งหมดเนี้ยสองร้อยบาท
จะเอาเลยนะ สามสิบห้าเพิ่นเอาบ่
แม่โทรมา
เห็ดเหลืองมันแซ่บ
เฮ็ดพอเฮ็ด
มีผัก
อันนั้นจะเป็นอ๋อหอย
มีตลาดปลา
อู้เฮ็ดลายแฮง
อันนี้ผักอะไรเนี่ยเจนนี่
ฮะ
นี่นี่
อันนี้ยา
ยาเหรอ
แบบ ยาอาซีเมนยา
อ๋อเป็นเหมือนยา
ในกะอันนั้นจะเป็น หวาย
หวาย
ไม่ยังก็แม่อัน หวายสาร
กินเป็นป่ะ
หวายสาร
แม่แม่ไปกิน
อืมแม่แม่ก็อาจจะกินเป็นเด้อเอาบ่แหละไปแกง
แม่ เออแกงใส่เห็ดหรือแกงใส่อะไร
แกงใส่แต่อันนั้นนะแกง แกงใส่ไก่
เอาไป
เอาบ่แหละ
สองอันนี้เท่าไหร่
อันเท่าใดก็แม่ กองละสิบพัน สองกองสิบห้าเอาเอาจากกอง
ฮะ
กองละสิบพันก็จะประมาณสามสิบบาท
กองละสามสิบบาท เอา กองหนึ่งไหมไปลองดู จะมี
เอาเอากองหนึ่ง มีปลาอันนี้จะเป็นปลาน้ำคอง
โอ้มีแต่ มีปลาน้ำของอ่ะ
ปลาน้ำคองอันนี้จะเป็นปลาเนื้ออ่อนอันนี้ปิ้งแซ่บ อันนั้นจะเป็นปลากด นี่
นี่จะเห็ดนะคะเห็ด
เห็ดปวกซะว่างามแท้
สารพัดเห็ด
เห็ดปวกพี่ลึกว่างาม
โลเท่าไหร่น่ะ
อันนี้โลเท่าใดจุ่มๆโลละแสนถ้าเป็นเงินกับประมาณ
โลละแสน
อ่า สามร้อยห้าสิบบาท
อืม สามร้อยห้าสิบบาทเห็ดปวก
เลย เก้าอ๋อ
ก็ราคาพอๆกับเมืองไทย
อุ้ยงามมาลีเก้าสิบ เก้าสิบพัน
โอ้โหเห็ดนี่
สามสิบพันกีบมาใหม่ๆนะ
โอ้โห
เห็ดไข่หอม
โอ้เห็ดไข่นี่เราต้องเอามาป่น
เออนี่
เราต้องเอามาป่นปิ้ง
แปดสิบอะไร นี่เห็ดไข่
โล
งามงามเห็ดไข่
น่าซื้ออะเจน
ไปแกงไปป่นแซ่บ
ซื้อไว้ไหม
ฮะ
เอาซื้อไว้ไหมไปป่น
เดี๋ยวเขากระชิมมาคือเก่า
อ๋อ
มาจากโลเลย
เดี๋ยว
มันมันมันเท่าไหร่เลยเห็ดไข่เนี่ย
แปดสิบพันก็จะประมาณ
ไปป่นแซ่บยัง
อ๋อ ถ้าเป็นเงินบาทก็สองร้อยห้าสิบหกสิบพู้นแหละ
อืม
สองร้อยห้าหกสิบบาท
เนี่ยเห็ดไข่หอมหอม
อืม ป่นกินอร่อย
อันนี้จะไปป่นเนาะไปป่นปิ้งตำป่นค่ะนะ
ได้เดิน
โอ้มีแต่เฮ็ดเทศกาลเฮ็ดหน่อย
เจนนี่
โดย
อันนี้อะไรอ่ะชมพู่เหรอ
อันนี้เป็นหมากชมพู่
โอ้ทำไมลูกแดงจัง
<laughs>
แดงมาก
ชมพู่ อันนี้จะเป็นยานาง ยานาง
อืม
โอ้ อันนี้ปลาอันอันอันนี้โลเท่าใดเอ่ย โอ้โลแสนซาว ปลานางปลากดอันนี้เป็นปลาน้ำคลองเบิ้ลแล้ววะเนาะอ๋อ งามมาลี
ปลาน้ำคลองก็คือปลาน้ำโขง
อันนี้จิหล่อบ่แม่จิหลีดหรือจิหล่อ อ๋อจิหลีด โอ้มีหอดเต่าน้อยพ่อม
ตลาดเช้านะ
มีเต่าน้อย
ประมาณตอนนี้ประมาณเจ็ด
ไปปล่อย
เจ็ดโมงครึ่งแปดโมง ที่สะหวันนะเขตประเทศลาวก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผักผลไม้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จะมีพวกเห็ดเยอะราคาก็ไม่ต่างกับที่เมืองไทยเท่าไหร่ อันนี้อะไรเนี่ยนะ
อันนี้เป็นมะเขือฝรั่ง
อ๋อมะเขือฝรั่ง
มะเขือฝรั่ง
อืม
จะเป็นอันอันนั้นดำๆน่าจะเป็นหน่อไม้เผาเด้อที่แบบเพิ่นไปเอาไปหายอดที่มันยาวๆมาแล้วก็มาเผา อันนั้นก็คือบรรยากาศยามมื้อเช้าของตลาดสวรรค์ไซเนาะคนกับแบบออกมาจับจ่ายใช้สอยแบบซื้อเครื่องซื้อของไปเฮ็ดกินยามมื้อเช้าค่อนข้างหลาย
อันนี้จะเป็นโซนขายไก่
โอ้พี่หมอกเยอะมาก อันนี้ไก่
อ๋อ เหมือนเขาก็จะผูกมาเลย
จะเป็นขายไก่ขายเป็ด
มาขายอย่างนี้
โอ้ ลายแห้ง อุ้ยไก่ยังอ่ะนะคะ
ไก่งวง
ไก่งวงบ่
อืม
เขาจะไปเห็นเราได้กิน
ก็แกงกินอะไรเหมือนไก่ธรรมดานี้ ดูดูราคาก็ไม่ต่างกับที่เมืองไทยเท่าไหร่
เพราะว่าเงินบาทค่อนข้างที่จะสูงนะเพราะว่าถ้าไล่เป็น เงินกีบแหละเฮามาไล่เป็นเงินบาทอาจสิบ่แพงแบบสิบบาทยี่สิบบาทหั้นนะ แต่ถ้าเป็นเงินกีบก็ประมาณ ห้าพัน หกพันบางทีนะ
นี่ก็เห็ดไข่ อันนี้เท่าไหร่นะ
รอเด้อ
โลหนึ่งแปดสิบ
ตัวหนึ่งแปดสิบโอ้ยอันนี้สะบันใหญ่แท้
ตัวนี้โลละแสน
พี่ลึกว่างามเนาะเพิ่นดอกเพิ่นพุ่น
อันนี้เห็ดปวกใช่ไหม
เห็ดปวกใหญ่เอาแถวว่าสะออนเด้
อันนี้เห็ดไข่นั่นนี่น่ากินอย่างเงี้ย
ไข่ <coughs> แซ่บตัวนี้กะ
เอาไปป่นนะ อันนี้ อันนี้จะเท่าไหร่นะสวยกว่า
ขัวก็ได้
ร้อยแปดเอ่ออันนี้ แปดสิบพันก็จะประมาณ ร้อยหกสิบเจ็ดสิบบาท
งามหลาย
มันจะงาม
นี่มีผักติ๋วพอ
มาเดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบเดี๋ยวมาซื้อค่อยอยาก เป็นเห็ดไข่ป่นอร่อยมาก
อ่ามีผักแหวนพร้อมแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เนาะแม่เนาะค่ะ
เซตเซตแกง
นี่เด้ นี่พี่หมอเห็ดไข่
อันนี้เห็ดอะไรคะโงก
เห็ดไข่
เหรอ
ใช่
โลเท่าไหร่
อันนี้โลอันที่เท่าไดแม่ อุ้ยสามสิบพันอ๋อ
สามสิบพันเท่าไหร่
ก็ประมาณร้อยบาท
อันนี้ร้อยบาท
จะหอมเลย
ร้อยบาท
บัดนี้สองร้อย
เมาไป
ซื้อแบบมีคนอยากมาซื้อ
ว่า
อยากมาซื้อ
ปลานี่นะเพิ่นจะขายโลละสี่สิบพันสี่สิบพันกับมันโลละร้อย
โลละร้อย
แม่น อ้าว นี่
อืม
มาแล้วพุ่นปันกับผู้ตัด
โอ้ย ได้พอ ปันกระบุยจ้า ไปซื้อผักบง
นี่พ่อพ่อ อันนี้พ่อ สบายดีพ่อโอ้ยอยู่ดีไม่แห้งโพดว่า อันนี้พ่อกับแม่อันนี้แม่มี ไส้เดียวกันเลย ไปหาเบิ่งซื้ออันนะไว้แล้ว
ซื้อผักบงนี่ซื้อแล้วผักบงนะ
อ๋อยัง ยังบ่ทันได้ซื้อ ฮักกะมาบอกพากันฮักกะมา
ซื้อไป
อันไปเฮ็ดหมูกระทะนั่น
อืมไปไปไป
ซื้อไว้แล้วเห็ดนะ
ซื้อเฮ็ดไว้สามโล
โอ้ยเฮ็ดสิข้างเยอะแยะแม่
บ่
เมาไปแล้วเลี้ยงทั้งหมู่บ้าน
เมาไปเลยเฮ็ดคอเฮ็ดไข่
โอ้ยเห็ดไข่เนี่ยมันบ่ได้อึด
ฟ้าว บ่
เท่าไหร่นี่
อีแม่ว่าอยู่ทางทางก็มี ถ้าได้ก็
ห้าพัน
อู้ หาพัน พุทโธธัมโมสวัสดิ์ละอันนั้นก็ดอแท้ หาพันถ้าเป็นเงินบาทก็จะประมาณสิบ เก้าบาทบ่ เก้าบาท
ก็บ่สามสี่พัน
ที่ลึกวันโพดเนาะ
แถมเนี่ยเด้อบัตรหนึ่ง แถมบ่
โอ้แม่เอาไปยังกระดอแทนเนี่ย
เพื่อเห็ดหมูกระทะ
โอ้ แม่บอกว่าเอาไปเห็ดหมูกระทะ โอ้โห
อุ้ย
อาแถม สีเอาลายเสียเลย เอ้า
เท่าไหร่เจนจ่ายไป
คนไหน
นาง
จ่ายไปเท่าไหร่
แถมซะบ่ได้ เอาเท่าไหร่กัน ก็พื้นเอาบ่ทันมันหลาย เอามาเอาเงินนะ
เออหลายอะไรใด
จักบาทนะเจน
มันบ่ได้บ่ได้นั่น
จ่ายไปเท่าไหร่เจน
อ่าเท่าไรก็แม่เท่าไรก็
สี่สิบพัน
สี่สิบพันเป็นเงินบาทประมาณ
สี่สิบสี่สิบ
ร้อย ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบบาท
สี่สิบพันอยู่ประมาณร้อยนะ
ร้อยหนึ่ง อู้ กินเบิดบ้านดอนหวาย กินเบิดบ้านดอนหวายอันนี้ค่ะ คือเจนนะแบบเป็นคนที่ หักพ่อหักแม่คิดฮอดแบบเวลาเขาไปอยู่ทางไกลกินแนวแซ่บๆอิหยังต่างๆนะเขาก็คิดฮอดเด้คิดฮอดพ่อฮอดแม่ อยากคิดได้แบบบางเทื่อนะตัวเองกินแนวแซ่บๆนะก็คิดว่าพ่อแม่อยู่จังใดกินจังใดอิหยังประมาณนี้ก็แบบคิดฮอดเพิ่งเขาสิไปอยู่ เมืองที่ไปอยู่ไกลกันแนวใดกะ ยังคิดฮอดคือแบบ หัวใจก็ยังอยู่น้ำแม่อยู่อะนะ